สวัสดีครับ นี่คือ insight News ขึ้นแท่น CEO jennie BLACKPINK คอนเฟิร์มแล้วเปิดค่ายเพลง Odd Atelier ขึ้นแท่น CEO jennie BLACKPINK ออกมาประกาศข่าวดีด้วยตนเอง คอนเฟิร์มแล้วว่าเปิดค่ายเพลงจริงในชื่อ Odd Atelier หลังจากทางค่าย YG Entertainment สามารถต่อสัญญากับสมาชิกวง BLACKPINK ในฐานะวงได้ครบทุกคน เซ็นสัญญาพิเศษสำหรับกิจกรรมกลุ่มกับ YG Entertainment ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีกระแสข่าวว่าสมาชิกในวงสองคนได้แก่ jennie และ jisoo จะออกมาเปิดบริษัทค่ายเพลงของตัวเองในลักษณะ One Man Agency ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของสี่สาวเป็นที่น่าจับตาและสังคมต่างให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง และไม่นานมานี้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็เกิดกระแสข่าวลือว่อนทั่วโลกโซเชียลว่า jennie BLACKPINK หรือ jennie รูบี้แจนได้ทำค่ายเพลงของตัวเองภายในชื่อ Odd Atelier โดยมีการปล่อยรูปออกมา แต่ยังไม่มีการคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการจาก YG Entertainment โดยชื่อค่าย โอ เอ ซึ่งย่อมาจาก Odd Atelier เป็นพื้นที่ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆนั่นเอง นอกจากการก่อตั้งบริษัท Odd Atelier แล้ว ยังได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในหลายๆรายการ ภายใต้ชื่อและโลโก้ของบริษัทด้วย หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาทำให้แฟนๆต่างสนใจเป็นอย่างมาก และอยากรู้เรื่องนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม จนล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา คอนเฟิร์มแล้วเพราะตัว jennie ออกมาโพสต์สตอรี่ ไอ จี ส่วนตัว โดยระบุว่า สวัสดีค่ะ jennie ค่ะ ปีนี้เต็มไปด้วยความสำเร็จมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ ความรักทั้งหมดที่ได้รับ ฉันตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันจะเริ่มเดินทางเดี่ยวในปี สองพันยี่สิบสี่ กับบริษัทที่ฉันได้ก่อตั้ง โอ เอ โปรดมอบความรักให้กับการเริ่มต้นใหม่ของฉันด้วยนะคะ jennie คิมเป็นที่รู้จักในชื่อ jennie เป็นนักร้องและแรปเปอร์ชาวเกาหลีใต้ เธอเกิดและเติบโตในเกาหลีใต้ ต่อมาได้ย้ายไปศึกษาต่อที่นิวซีแลนด์เป็นเวลา ห้า ปี ก่อนย้ายกลับมายังเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันสิบ jennie เปิดตัวเป็นสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ภายใต้สังกัด YG Entertainment ในเดือนสิงหาคม สองพันสิบหก และออกซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยว โซโล่ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง jennie เริ่มต้นอาชีพนักแสดงในซีรีส์ทางช่อง เอช บี โอ เรื่อง The Idol ทั้งนี้ jennie BLACKPINK ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการแฟชั่นอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ